ถ้าจังหวะหนึ่งและสองและ สาม และสองและสามและสี่และห้าหก and เจ็ดแปดยกขาให้ด้วย หนึ่งสองและสามและสี่สี่ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็งัดใหม่ห้าหกและเจ็ดและ แปดไปหนึ่งและสองและสามและสี่และเท้าอยู่ที่เดิมหมดเลยตูนไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนที่เลยเอาวางเอาไว้ตำแหน่งเดิมหน้ากับหลัง หกไม่ยันไม่ยันไม่ยันก้าวไปเลยตอนวาง เดินเดินเตะวางเดินเดินเตะวางเดินเดินเออ ห้าหกเจ็ดแปดไป kick วางเดินเดิน kick วางเดินเดิน ไหนลอง kick and วางอ่ะหนึ่งสองสาม kick และหยุดก่อน เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม kick and วางอ่ะอันนี้ง่ายใช่ปะ เพิ่มคำอีกไปคำหนึ่ง kick and วางเดินหนึ่งสองสาม kick and วางเดินก็ต้องคลิกข้างซ้ายใช่ไหมน้ำหนักอยู่ข้างขวาไปหนึ่งสองสาม kick and วางเดินเอาเคียน ข้างซ้ายอ่ะ kick and วางข้างซ้ายกัน six ข้างซ้ายนะ six seven ไป kick and วาง kick คืออะไรตูน เออไม่ได้ก้าว six seven ไป kick and วางแค่นี้นะ คนละข้าง opposite
เอาสองข้างก่อน ฮึบ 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 พลิกวางเยี่ยม
แพ้ ตะกี้ teacher kick แล้วก็ and วางข้างนี้ใช่ปะแล้วทำไมถึงวางข้างนี้อีกรอบนึง
ไม่รู้เหมือน
อ่ะเอาใหม่
หน้า หน้า หน้า
ก้าวเข้ามา five ชิด six แล้วก็ up and say พอทำเร็วก็คือ up ดึงลงมาอย่างนี้เลย and say eight อ่ะ one and two and three and four and five ก้าวต่อเก็บ six up and say และหกเจ็ด turn kick หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า
พอหนูหมุนมาแล้ว
พอว่า ค่อยเสร็จก็คลิกขวาถูกแล้วนี่คลิกเหยียบเหยียบเหยียบ อ่ะท่องแล้วพูดตาม
เหยียบเหยียบเหยียบ
เออต่อ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เออนั่นแหละอ่ะมา หมุนแปดคลิกขวาก่อน แขนกับขาคนละข้างกัน
มันเป็นแบบ
เออใช่ หกเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าหก and เจ็ดแปด ท่อนเมื่อกี้คือ อ๋อ มันต้องแลก
โต หนึ่งเออ
สามสี่ห้าหกแปดเจ็ดแปด เอาใหม่ดิเร็วเคาะอย่างนี้ก็เด้งกลับแล้วเด้งกลับ เออ สวัสดีค่ะครูเฟื่องนะคะ ตอนนี้ก็จริงๆก็ทำงานประจำเนาะแต่ว่าอันนี้อีก part หลักหนึ่งเลยเนาะก็เป็นครูสอนเต้นแล้วก็ออกแบบท่าเต้นให้อยู่กับค่าย Catsolute ค่ะ เอ่อเริ่มจากสไตล์ก่อนเนาะเนื่องจากเพลงมันเป็น อาร์ แอนด์ บี เนาะทีนี้สไตล์การเต้นเนี่ยเรา create ได้หลากหลายมากเลย แต่มันก็ต้องมาให้ตรงกับ brief ด้วย ทีนี้ brief ที่เราได้มาเนี่ยคืออยากได้ความเท่เนาะเราก็เลยต้องเจาะไปที่ฮิปฮอปอ่าคือจริงเพลงนี้มันใส่ได้ street jazz หรือว่าฮิปฮอปก็ได้เนาะแต่ทีเนี้ยเราก็เลยจะเน้นไปที่ฮิปฮอปทีนี้ฮิปฮอปแล้วมันจะยังไงดีล่ะในเมื่อน้องเป็นแบบ J-pop เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการคิดท่าแล้วก็ create ให้ความฮิปฮอปกับความ J-pop เนี่ยมันมารวมกันได้แบบลงตัว
น้ำเปล่า น้ำปฏิเสธ
แล้วพี่เพชรก็จะเป็นคนสัมภาษณ์ครู
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เพชรก็จะถามว่าอะไรที่ยากที่สุดใช่ไหมแล้วบอกพี่เพชรว่าดูเอง ดูเอา
นี่
หนึ่ง แค่เดินเดินมาแล้วก็แบบอัพ
อยู่
จึงปะแล้วก็เอ หลัง โอเคโอเคโอเค โอเค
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 โอเคเซเลอร์มูนมาก
โอไม่โอเคแล้ว
โอ้โห
อันนี้ล็อกเสร็จแล้วก็วนขวา
ปึ๊บ
อ่ะเอาใหม่ เจ็ดแปด หนึ่ง สอง ฟืบ ฟืบ โอเค แอนวาได้ไหม ห้า หก แล้วก็ square ตูมตูม and จบซ้ายใช่ไหม ขวา เออ ขวา โยน อืม เปิด and เปิด and ไป and ลูก and ไว้ดืดดืดดืดหนึ่งสอง and สามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามและสี่และห้าและหกเจ็ด วนวนอีกรอบหนึ่งตูน นี้ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกและเจ็ด เข้ามาอย่างนี้ตูนดึงเข้ามาอย่างนี้ ตัวพุ่งไปข้างหน้าดิยืดไปข้างหน้าอย่างนี้เออดิไปดิข้างหลังเออแบบอะไรอะสามสี่ห้าหก and เจ็ด and แปดและหนึ่งสองสาม และสี่ห้าหก and เจ็ดและแปดและหนึ่งสองสามและสี่และห้าหกเจ็ด ได้ไหม
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมีหนาวใจจะขาดแล้วก็มุกอีกรอบ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่หนาวใจจะขาดเหรอ หนาวใจจะไม่ใช่เพลงไทย
นะคะหยาดเหงื่อไม่มี
ไหนอะ แต่เล็บคือ
เล็บโดนทรายเหยียบไปด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะแข็งแรง
เออ
ขอขอขอได้ปะไม่ได้ขอได้
เฮ้ย ทีตรง หายไปแล้วใจหายไปจากกล้อง สั่นสั่น
คุยนานมากกับคนเดียวคนเนี้ย
อืม
แอร์ครับแอร์ครับแอร์ครับ
สามและสี่ ห้า หก เจ็ดแปดและหนึ่ง สองสามและสี่และห้า เออสามสี่ห้าหกล็อกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่และและห้าหกเจ็ดแปดไลท์หนึ่งสองสามและสี่ไปห้าและหกแอนเจ็ดแปดหนึ่งสองไปสามและสี่ห้าหกและและเจ็ดแปดหนึ่งและสองเนาะสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่และห้าหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกและเจ็ดแปดหนึ่ง สามและสี่ห้า เจ็ดแปดและ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ด เก็บเอาใจไว้รักตัวเองก็พอ เก็บเอาใจกันนี้เป็น ง่ายแล้ว อันนี้ทำคมๆหน่อย ไม่งั้นมันจะนัวไปหน่อยคมแขนให้หน่อยอยู่คนเดียวคนย่อคนเดินก็เดินเดินเดินแอนตึงตึงทำแขนคมๆไม่งั้นมันเละเทะ เหยียบว่ะ
เจ็บปะ
เหยียบไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
เลยนะไม่ใช่ นะเออ ไม่ฮิปฮอปเลย แปด หนึ่งสองและสามและสี่ยังลายหก and เจ็ดและทำได้แค่โอ ตาดาดา แค่ตัวเอง
ตัวแค่ตัวนะ
ตัวอาจจะไม่ต้องเต้นเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่ามันต้อง
เอ้ย
มันต้องเห็นไอ้ตาดาไอ้ตึงตึงตึงเนี่ยแหละเออออกไปเลยหนึ่งสองและสามและสี่ห้าหก
อยาก เต้นนะ
and เจ็ดและแปดหนึ่งสองทะทะทะสี่ห้าหกทะทะทะแปดหนึ่งสองทะละสี่
หนาวสักเท่าไหร ทำได้แค่โอบกอดตัว
อ่ะที่เหลือมาที่เหลือไม่มีอะไร ของที่เหลือมา
เฮ้ย
เขาจะเริ่มเต้นที่หนาวแต่เราจะ drop ก่อนหนาวก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
drop แปดพอดีจะเป็นเสียงสูงได้เหมือนเดิม
อย่ากดดันดิ
drop แปดทั้งเจ็ดแปดไปหนึ่งสองและสามและสี่เลยห้าหก and เจ็ด and center center ตูน center อยู่ไหนต้องมาถึงนี้ต้องไหลมาถึงนี้เออมาเจอที่ center เอาใหม่หกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองและสามและสี่ห้าหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
ทำได้แค่โอบ
สามและ สี่ห้าหกเจ็ด ลองเร็วดูมันช้าไป หาเร็วสักรอบหนึ่ง แปดหนึ่งสอง สี่ ไม่ได้เตะกูไม่ได้เตะกูแค่ยืด
เฮ้ย ยังถ่ายอยู่เหรอ
ขย่งศพขึ้นไป
กลับบ้านกัน
อ่านั่นแหละ
อยู่คนเดียว
เรา
อะไร
อ้าว
ก็คือเราไม่เหนื่อยคนเดียวแล้วให้เพื่อนเหนื่อยด้วย
วันนี้มีถ่ายด้วยเหรอ ไดโนพาร์คเลย
ขอบคุณนะ
และสี่ ห้าและหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองและสามและสี่และห้าหก and เจ็ด and แปด and หนึ่ง and สอง and สาม and ห้า ของแค่เมื่อกี้แค่อ่ะนั่นแหละแล้วมันจะได้ in พอดี in เสร็จก็ได้ ทำไมแพรมันดูแบบเออมันดูแบบ in แบบ เอออย่างนี้แล้วก็ เออเมื่อกี้มันแบบ เวฟไปเลยอ่ะเอาเสยเท่ๆพอ
อยู่คนเดียวดีแล้วไม่เห็นต้องมีใคร
คิด ใคร ปึ้
เธอ
งก็ควรจะไปนู่น
อยู่จะชิดไป แล้วเห็น
วัน
มา
ใครรักกันใคร
ใครรักกัน
รักกันอย่า
ไป
ไป
วัน
อย่าไป
น้องไป
ไป
วัน
วันวันวัน
วันวัน
and ไป
วัน
and one and ไป
วัน
สองสามสี่ไปหนึ่งสองเอาใหม่พี่แหละเอาใหม่เอาใหม่พี่
อยู่คนเดียวดีแล้ว
อ๋อจะไม่มีอันนี้ใช่ไหมคะ
สายเอาใหม่ อันนี้พิกเซล
อ๋อ
พิกเซลทำ หนึ่งสองสามสี่
เดียวดีแล้วไม่
หนึ่ง สองสามและสี่
เห็นต้องมีใคร
ห้าหกเจ็ด
จะเชื่อได้แล้วเห็น
แปดและหนึ่งสองสามและสี่และห้า
ใจให้เธอหมดใจวัน
หก
ไหว
เจ็ดเออนี่สาย และเจ็ดนะพี่ตูนและเจ็ดมีและเจ็ด
อันนี้หนูควรหันไปข้างหลังโพสด้านหลังหรือว่า
ไม่ต้องโพสยืนเลย
หยิบ
ยืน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 ได้
ได้
อ่ะต่อไปไม่คิดใช่ไหม คนอื่นค้างไว้ใช่ไหมเราเต้นแค่สามคนหนึ่งสองสามอ่ะคิดไม่ต้องเต้นยืนไปเก็บเอาใจรักตัวเองก็พอ
อ๋อทางหนูเหรออ่าใช่
เก็บเอาใจรักตัวเองพออ่ะแต่เราสามคนเต้นอันนี้ ถ้าครั้งนี้เรา one and two and แค่นี้ one and two and เบาไปไม่แต่พี่สายหันหน้าทางนู้น
อ๋อ
อ่ะแต่ของพี่สายเป็นเอออ่ะไหนลองค้างเต้นยาวเลยเนาะ one and two and three four แค่ four ใช่ไม่ทัน ห้า
พิกเซลนะ
หกเจ็ดแปดแปดหนึ่งและสองและสามสี่ สายเต้นข้างละสองและสามสี่
ของหนูด้านไหนนะคะขวาก่อนนะคะ
น็อกนี้น็อกนี้ ใช่เต้นขวาก่อนหนึ่งและสองและสามแล้วเข้าสี่จะได้กลับไปทางออก
อ่ะ
อ่ะ แต่ของเราเต้นฝั่งนี้เพราะว่าเราจะก้าวแหวกให้พี่คิดนิดนึงสะ ข้างแรกไม่ยกข้างแรกไปเดิน
อ๋อ
นิดนึงเออแค่นี้ and and ปุ่ม and ปุ่มอ่ะห้า ห้าหกเจ็ดแปด and ฝึกอะไรห้าหกเจ็ดแปด and ฝึก and ฝึกสามและสี่
เออด้านปึ้ง
เออแล้วก็คลิปเก็บคนเดียวห้าและหกแล้วตัวเองก็ไม่จริงหรอกคนที่เธอห้าหกเจ็ดเธอทุกคนเก็บเจ็ดสไลด์เนาะสไลด์เข้าไปเทิร์นยืนรออย่างเดียว ก็คือพี่คิดจะเป็นห้าหกฟรีเจ็ดไป คนอื่นสไลด์เจ็ดเขาว่ารอไม่มีจริงหรอกคนที่เธอเฝ้ารออ่ะต่ออันนี้เรื่องมาเนาะอยู่คนนี้ไม่เห็นจะเป็นอะไร อ่ะคนหนึ่งเต้นอย่างนี้ อยู่คนเดียวไหมจังหวะนี้หนึ่งสองและไม่มีอะไรแค่ น็อก หนึ่งสองและสามสี่ น็อกสองทีหนึ่งกันและอืม หนึ่งสองและสามสี่ตอนหันกลับไม่ต้องรีบเพราะมีถึงสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่คนเดียวไม่เห็นอันนี้จะเร็วมันจะเป็นหนึ่งสองและน้องไม่ใช่สามห้าหกเจ็ดแปดอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นห้าเก็บกว่าเดิมห้าหกเจ็ดแปด มาถึงเจ็ดแปดไปถึงห้าอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไรบูค่ะต่อนะ
ไปอยู่คนเดียวได้แล้ว ตั้งแต่เธอเฝ้ารอ อยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไร ดีกว่าไปรักใครแล้วต้องปวดใจ อยู่คนเดียวดีแล้วไม่เห็นต้องมีใคร
หนึ่งหนึ่งและสามและห้า ปึ้งเมื่อกี้เนาะอ่ะ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองเบาๆสอง อ่าแล้วก็ และ เหมือนวิ่งแบบ run baby run เออและสาม สี่ และ ห้า หก
เป็นอะไร ดีกว่าไปรักใครแล้วต้องปวดใจ อยู่คนเดียวดีแล้ว
แปดหนึ่งสองและสามและสี่และห้า หกเจ็ด สองถอยสามและสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหก and เจ็ด and แปดไปเคาะเคาะ ตัวผิดข้างได้ไง เออเวลาเต้นตั้งสตินิดนึงเนาะน้ำหนักมัน แล้วก็เคาะ ไม่ได้เปิดออกค่ะเคาะ เคาะออกฉีกออกเออไม่ได้เปิดไปข้างหลัง ฉีกออก ดันออกเคาะเคาะเออฉีกขาได้ไงครั้งที่สามสี่และห้าหกตูนห้าหกขาขวาสองจังหวะ ยังทำไม่ถูกแต่เหยียบจังหวะให้ถูก
เหยียบ
ห้าหก
ใช้ตรงนี้เหยียบ
กระแทกแล้วหมุนเลยเออ
ตรงนี้ เหยียบแล้วก็เปิดเหยียบ
เอาใหม่อันนี้คือและแปดหกเจ็ดและ
แล้วก็ใช้ตรงนี้เหยียบ แล้วก็เปิด
แปดและหนึ่งและสองอินเอาใหม่
เหยียบ เปิด ห้า
เจ็ดและแปดและหนึ่งและสองและสามและสี่และ
หก เจ็ด แปด อันนี้สอง
ห้า
ปวดหัวปวดหัว
หกแล้วเดินทับเลยเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ค้างไว้ไม่เห็นจะเป็นไร
ขึ้นมาเดี๋ยว
อะไรอีเพลง
แล้ว
อีบอกอีเพลง
เดินเดินอันนี้เก็บเอาใจเดินเฉย
ห้าหก
เก็บเอาใจเวลา
แปด
อันนี้แค่เดินค่ะแค่เดินขยับขึ้นนิดเดียว
หนึ่ง อันนี้ก็หยุด
แบบนี้เก็บเอาใจเหมือนเดิมรักตัว
อันนี้ หยุดแล้วก็ แล้วก็ยืด
อย่าอย่าลืมหันมาฟอนนะรอบสุดท้าย
เองก็พอ ไม่ไม่จริงหรอกพอดีเธอเฝ้ารอที่เจ็ด
การ
รอแล้วก็เต้นนี้
อันนี้คือ
หนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกไม่ไม่เจอกันตรงกลาง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
และสี่ ห้า หกเจ็ดแปดและหนึ่งสองและสามและ
และไหม และสามและสี่เลย เก็บและห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งใจไม่ได้ไหม ความรู้สึก
และหนึ่ง
มันจะเติมและเลือนหายไป
และสามและสี่และห้า
ไม่
และ
ถ้า
และ
เธอเจ็บและแพ้
ออกออกไป
เก็บและเลย
และ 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 และ
แปดอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไร เจ็ดแปดนี่ก็ไปรักใครแล้วต้องปวดใจ
หกเจ็ด
แล้วไม่เห็นจะเป็นไร เดิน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 แปดและหนึ่ง ก็ครูจะพูดกับเด็กๆอยู่เสมอเนาะว่า อะไรที่เราทำไปเท่าไหร่ผลลัพธ์มันจะออกมาเท่านั้นครูขอให้ผลลัพธ์ที่หนูจะได้อะให้มันเต็มสูบเต็มแม็กซ์ทำร้อยให้ได้ร้อยทำล้านให้ได้ล้านขอให้ความผิดพลาดที่ไม่ว่ามันจะเกิดจากสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีน้อยที่สุดหนูทำเท่าไหร่ครูขอให้มันได้กลับคืน
เธอรักตัวเองก็พอไม่มีจริงหรอกคนที่เธอเฝ้ารอ อยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไร ดีกว่าไปรักใครแล้วต้องปวดใจ อยู่คนเดียวได้แล้ว อยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไร